แม่ครับวันนี้วันครบรอบถุงมาเล่นกับถุงนะคะไม่ได้จะถุงวันนี้แม่มีนัดแต่งหน้าให้กับลูกค้านะถุงไปเล่นกับคนอื่นก่อนไปครับ ทำไมวันนี้ ถึงไม่มีใครอยากเล่นกับเราเลยนะ เศร้าจังเลย สวัสดีครับ วันนี้ถุงโซโล่เดี่ยวนะคะไม่มีใครเล่นกับถุงเลยอ่ะถุงก็เศร้าใจเศร้าใจเพราะฉะนั้นถุงจะไปหาเพื่อนวันนี้มีเฮเลนาด้วยเพราะฉะนั้นถุงจะต้องไปหาเพื่อนของถุงให้ได้เอ๊ะ เหมือนจะอยู่แถวนี้นะอันนั่นไงคุณหมอคุณหมอครับรอถุงด้วยเอาเดินติด <laughs> ไม่สิไปแล้วครับ Fast and Furious คุณหมอรอผมด้วยไม่นะถุงไม่ ถุงวันนี้พี่มีเวรเวรอะไรครับเวรกรรมกับถุงมากเลยเดี๋ยวถุงตามพี่มาทำไมอะวันนี้วันครบรอบถุงนะคะ ทำไมคุณหมอเอมิลี่ถึงหนีผมไปอะ ไม่นะพี่คุณหมอพี่คุณหมออยู่ไหนอ้าวกำลังฉีดนมอยู่ตรงนู้นเหรอครับพี่คุณหมอครับ Fast and Furious อีกรอบหนึ่งแล้วก็ง้างตีเลยจ้า ถุง ถุงจะไม่ใจร้ายกับพี่อย่างนี้เข็มหักคาอกพี่เลย เอา เหรอคะ ให้ถุงเอาขวานงัดออกมาไหมครับ <laughs> ไม่ต้อง นี่คุณคุณพี่หมอครับมานั่งอยู่ตรงนี้ก่อนเลยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวถุงถุงรอคนอื่นก่อนโอ้ยบางทีนี่ต้นไม้ของถุงก็เยอะเกินไปแล้วเนี่ยมันทำให้กระตุก <laughs> อาเด มีคนมาหรือเปล่าคะ จะมีมาไหม จะมาหรือเปล่า ใครจะมาช่วยพี่หมออ้าวใครจะมาช่วยพี่หมอบอกให้ถุงรู้ด้วยโอ้โหพี่กันจินี่วะโอ้ยพี่กันจิอ่ะ ตีถุงทำไมอ่ะไม่เอาอ่ะถุงจะเอาพี่คุณหมอพี่คุณหมอไปไหนครับไม่อยู่แล้ว <laughs> เข็มยังฝังคาในอกอยู่เลยพี่คุณหมออ่ะ <laughs> พี่กันจิใจร้ายอ่ะตีถุงสองทีแล้วนะ พี่พี่คุณหมอไปไหนแล้วนี่ไอจิตลิศใครเรียกใครว่าจิตลิศฮะขอโทษไม่มีคำว่าขอโทษแล้วเมื่อกี้ก็ตีถูกไปสองทีตอนนี้จะตีเหรอจะตีเหรอตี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 เออตีเข้ามาตีเข้ามาตีตีเออจะได้ทำลายลูกบอลทิ้งมันไส้เหลือเกินอ่ะแล้วยืนยืนอ่อยตรงนั้นยืนอ่อยตรงนั้นแบบนี้ยิงมันเลย นี่พี่แหมนครับเคยรู้จักหรือเปล่าอ่ะยืนเฉยๆก็สลบได้ <laughs> นั่งตรงนี้นะคะ รอคนมาช่วย เดี๋ยวขอปลูกต้นไม้ก่อนนะ อุ้ยคุณหมอมาพอดีเลย ไม่ไม่ไม่เอากันจิก่อน เอากันจิก่อน นี่ทำไมไม่เอาคุณหมอก่อน สาวสวยขนาดนั้นไม่ชอบหรือไง ไม่นะ ผมไม่ใช่พี่นาอีพี่กันจิไปไหน นี่นะ อัดจิ้วเหมือนใครคิดถึง แหม ต้องจัดการคนนี้ให้มันเด็ดขาดเลย เอาทำไมถุงติดเนอร์มาแล้ววะนุกเอ้ย <laughs> ก็ติดมาจากพี่นะคะ มานั่งตรงนี้นะคะ พี่กันจิ มา ดูสิว่าจะมีใครมาช่วยหรือเปล่า นี่ทุกคนมาช่วยกันหน่อยดิ รักกันจริงอะอย่าทิ้งเขานะ <laughs> เชฟมาปาน่ารักไหมพี่ อุ๊ย มาแล้ว มาแล้ว คุณหมอ คุณหมอ คุณหมอครับ ไม่นะถุง ถุง ถุงปล่อยพี่เขาไป สวัสดีครับ คุณหมอครับ จะมาไหมครับเออไม่กล้าเข้าเลยค่ะ ดงพญาเย็นเยอะมากเลย <laughs> ล่ะครับ เข้ามาสิครับ ใกล้เข้ามาอีกนิด ชิดชิดเข้ามาอีกหน่อย พี่แมนคะ พี่แมนไปไกลอ้าย พี่แมนบิน โอ้ my god ก็ไม่ยอมช่วยอ่ะ จะช่วยแล้วก็ไม่ช่วยแบบนี้ต้อง Fast and Furious ตามไปครับ คุณหมอครับ รอตุงด้วย รอตุงด้วย ปักอกเข็มที่หิวมันคาอยู่ โดนตบด้วยสันขวานของน้องถุง ไม่ได้ไม่ได้ขณะนี้เข็มของคุณหมอเอมิลี่ปักคาอยู่ที่อกนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่เข้ามาช่วย มีคนเข้ามาช่วยว่าเดี๋ยวก่อนนะเออคุณพี่ครับ นมถุงหนึ่งไม่มีค่ะ ไม่มีหรอกครับ แบบนี้ต้องโดน ก็บอกแล้วไงว่าจะเอานมถุงหนึ่งเออคือคือคือพี่พี่ไม่ได้ขายนมค่ะ พี่ขายชานมอะ ก็ผมอยากกินนมเย็นน่ะ นมเย็นถุงหนึ่งได้ไหมอ่ะไม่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  ไม่ได้เอาเฮบูบอยมา What คือ พี่ชงนมสุดสวยครับ คือผมอยากจะได้นมเย็นนะครับ จะเอาไปให้เพื่อนผมเฮเลนา เฮเลนาจัง เฮเลนาจังอยู่ตรงไหนหรอ เฮเลนาจัง นี่ถุงเองนะ ไปอยู่ไหนแล้วอ่ะเฮเลนาจังอะเฮเลนาจังมาช่วยพี่ชงนมแล้วเหรอ เฮเลนาจัง พี่ชงนมจะไปไหนครับ รอผมด้วย เอาไม่โดนขออีกทีได้ไหมล่ะขออีกทีอ่ะไม่โดนไม่โดนว้าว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 เอาใหม่เออคราวนี้โดนแล้วจ้า พี่วะ กระโดดกลับมาทำไมอ่ะ <laughs> ไม่เข้าใจเลย ไปแล้วจ้า เอาไม่โดน อันนี้คือรอคอยความตายใช่ไหมครับพี่ <laughs> ใช่จะถุง คือพี่ไม่มีนมเย็นจริงๆนะ ไม่มีก็ไม่เป็นไรครับ งั้นนั่งอยู่ตรงนี้ก่อนเลยนะครับ ผมจะรอเฮเลนาจังมาช่วย เฮเลนาจัง นี่เขาเองนะ ไม่นะถุงวันนี้เขาไม่ว่าง เอ้าทำไมอ่ะ วันนี้วันครบรอบของเขาเลยนะ นี่เฮเลนา เฮเลนาจัง เอาเฮเลนาเดินติด เฮเลนาเอาเอาจะไปทางไหนอะครับเฮเลนา เดี๋ยวถุงตามไปซวย เอาพี่ชงนมคะ ถุงปล่อยพี่ชงนมเดี๋ยวนี้นะ เอาไม่ได้ ไม่เอา ถุงไม่ไป ทำไมถุงถึงใจร้ายอย่างนี้อะ ถุง เขาเกลียดตัวฮะ ไม่นะเฮเลนาจัง เฮเลนาจังอย่าเพิ่งเกลียดเขาสิ เอาไงดีอะเอาเอาเฮเลนาจัง เฮเลนาจังอยู่ตรงไหนอะหาเฮเลนาจังไม่เจอ งั้น ผมขอจับพี่ชงนมกลับบ้านก่อนเลยแล้วกันนะ นี่เฮเลนาจัง เดี๋ยวเขาพาลงหลุมนะ เขาเขาเขาใจดีนะเฮเลนาจัง เฮเลนาจังไปไหนแล้วโอ้โอ้เราตายแล้ว นี่เพื่อนคนเดียวของเราเลยนะ เฮเลนาจัง เธออยู่ไหนอ่ะ แม่คะ แม่ ผู้หญิงหาย ถุง ถุงเป็นผู้ชายนะ เพราะฉะนั้นห้ามร้องไห้ และดูแลเฮเลนาดีๆอะครับ เพราะฉะนั้นถุงจะไม่ร้องไห้ อึบ อึบเฮเลนา เฮเลนาอยู่ตรงนั้นเหรอ ตรงนั้นมันไม่มีหลุมนะเฮเลนา หลุมอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวผมไปรับเฮเลนาเอง เฮเลนา เธออยู่ไหนอะ เธอยังอยู่ที่เดิมเลย ตรงนั้นมันไม่มีหลุมนะเฮเลนา เฮเลนาโอ้วิ่งเลาะตะเข็บชายแดนมากเลยเฮเลนาจ๋า เฮเลนา เธอจะไปไหนหรอ ฉันตามไปด้วยได้เปล่า ไม่ถึง ตอนนี้ฉันกำลังหาหลุมอยู่ ตรงนี้ไม่มีหลุมนะเฮเลนา หลุมอยู่อีกที่หนึ่ง ทำไมเฮเลนาไม่ฟังเราเลยวะ เดี๋ยวก่อนนะเฮเลนาดื้อมากอะตอนเนี้ย <laughs> เฮเลนา เฮเลนาจะไปไหนอะ เฮเลเอ้า ถึงมาเล่นกันไหมอะ เล่นอะไรเหรอเฮเลนา วิ่งไล่จับ ถ้าถุงจับเฮเลนาได้ เฮเลนาจะยอมลงหลุม เออได้สิจ้า มาเลย อุ้ยติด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  เฮเลนา เฮเลนานึกว่าจะทันเหรอจ้าไม่ทันจ้ะ ถุงทำไมถุงต้องตีเขา What? เอา ก็บอกให้เล่นวิ่งไล่จับไม่ใช่เหรอ ให้แตะเบาๆก็พอ ทำไมต้องตีแรงด้วยอ่ะ ถุงอ่ะ ใจร้าย เอาสรุปกูผิด เออคือถุงถุงถุงแค่แตะเบาๆเองนะเฮเลนา ถุงผิดตรงไหนวะเนี่ย เอ้า นี่เฮเลนาแต่ไม่ต้องห่วงนะ ถุงอ่ะจะดูแลเฮเลนาอย่างดีเลยแล้วพาเฮเลนาลงหลุมเลยนะเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเอาเอานี่เราหลงทางแล้วเหรอถุงอ่ะโทษทีครับดูแต่ข้างหลังไม่ดูข้างหน้าหลุมอยู่ตรงนี้ต่างหากแล้วเฮเลนาเธอลงไปเลยนะ นี่เฮ What? เอ้า แล้วตำแหน่งหลุมจะเปลี่ยน คืออย่างวะเนี่ย เฮเลนา วิ่งไปทำไม ถุงงง งงงงงงง เกิดอะไรขึ้นวะ เอา แล้วนี่คือเฮลระดับสิบเลยใช่ไหมเนี่ย โอ้ เฮเลนา หลุมหลุมจะเปลี่ยนที่แล้วนะเฮเลนาจัง เฮเลเอา เอาไปนู่นแล้วเนี่ย <laughs> เฮเลนา เฮเลนาจะไปไหนอะถุงต้องพาเฮเลนากลับบ้านนะ นี่ทำอะไรอยู่อะ อะเด ยังอยากจะเล่นกับถุงอยู่อีกเหรอ อะใช่ใช่ใช่ คราวนี้ฉันให้โอกาสถุงนะ ให้ถุงเล่นแล้วแพ้ What? เล่นแล้วแพ้เล่นยังไงวะ เดี๋ยวก่อนนะเฮเลนา ถุงมาแล้ว แน่จริงก็จับให้ได้สิจับได้อยู่แล้วจ้ะ ถุงทำไมถุงใจร้ายอีกแล้วอ่ะเขาอุตส่าห์ให้ตัวปล่อยเขานะ What? นี่กูผิดอีกแล้วเหรอ คืออะไรวะ ก็พาไปหาหลุมแล้วไงแล้วผิดอะไรเนี่ย หลุมน่าจะเปลี่ยนที่แล้วล่ะอืมคราวนี้มันอยู่ที่ไหนวะ โอ้ย นี่ถุง เรามาเล่นกันอีกไหม What? นี่ฉันรู้สึกว่าฉันจะไม่พอใจกับเฮเลนาคนนี้แล้วนะ มันเล่นเยอะไป <laughs> เฮเลนาตรงนั้นมันไม่มีหลุมแล้วอ้าว นี่อย่าบอกใครนะว่าฉันอยู่ในนี้ไม่บอกหรอกแต่ตอนนี้ได้เวลากลับบ้านแล้วถึงเฮเลนา ได้เวลากินข้าวแล้วครับแม่ผมกำลังพาเฮเลนาไปครับ อาเดตรงนี้ไม่มีหลุมแสดงว่าหลุมมันต้องอยู่ตรงโรงงานแน่เลยเฮเลนาเธออย่าเพิ่งดิ้นสิเธอดิ้นทำไมอ่ะ นี่ถุงปล่อยเขานะมาแล้วเล่นอีกตาหนึ่งกันดีกว่า ฉันเริ่มหมั่นไส้แล้วนะ เฮเลน่าต้องกลับบ้านเดี๋ยวนี้แม่เรียกให้กลับแล้วนะเว้ย อือเอาไงดีนะถุงโมโหแล้วนะถุงโมโหแล้ว เอ้าก็บอกเองไม่ใช่เหรอว่าอยากเล่นนี่มันก็เล่นนานเกินไปนะแกแกเล่นตัวมากเลยอู้ เอาไงดีอืไม่โดนไม่โดนแบบนี้โดนสิจ้า ไปได้แล้ว แม่เรียกแล้วไม่ได้ยินเหรอ ไม่งั้นเนี่ยอาจจะโดนพัดแม่ได้เออหลุมจะเปลี่ยนอีกแล้ว <laughs> รีบลงไปซะเฮเลนาเฮเลนาเฮเลนาเธอต้องลงเธอต้องลงเดี๋ยวนี้ไปดิ้นดิ้นดิ้นเล่นเล่นตัวสุดสุดฤทธิ์สุดฤทธิ์ไปไปไปกรุณาลงกรุณาลงลงด้วยเธอโอ้ยอาเม วะ เฮเลนา ถุงจะหมดความอดทนแล้วนะ นี่ เฮเลนา เธอจะไม่ลงใช่ไหมยังไม่ลงยังไม่ลงถ้าอยากให้ลงแน่จริงก็จับเขาให้ได้สิถึงเอาแบบนี้ใช่ไหมอะ วางปิ๊บปิ๊บก่อน ถ้าเธอวางฉันก็เคาะได้แหมไอ้นี่มันเปรี้ยว
และนี่คือแมปการแข่งขันห้ามกระพริบตา
นี่แน่ What?
และผู้ชนะก็ได้แก่ น้องถุง
นี่กลับบ้านได้แล้วนะมันเลยเวลากินข้าวแล้วเดี๋ยวแม่ด่าและที่สำคัญเลยถ้าไม่กินข้าวเดี๋ยวขามันตันยิ่งขึ้นรู้ไหมแค่นี้ก็เป็นโต๊ะสนุกอยู่แล้วเนี่ยฮะแกจะให้เป็นหลักกิโลเมตรหรือไงฮะเฮเลนามันนี่เลยนะเออ ขอโทษค่ะถุงทำไมถุงพูดไม่พออืมไม่ต้องเลยนี่มันเลยเวลาเวลาทำไมไม่รู้จักรักษาเวลาบ้างเนี่ยเฮเลนาฮะเดี๋ยวแม่เป็นห่วงรู้ไหม โอ้แค่นี้ต้องให้ถุงสอน กลับบ้านไปกินนมเย็นที่แม่ทำให้ดีกว่าอ่ะเดี๋ยวก่อนครับนี่นี่กดไลค์กดแชร์และกระโดดทุบปุ่ม subscribe กันยังอ่ะถ้ายังกดเลยนะ และที่สำคัญเลยตรงนี้ไงกระดิ่งแจ้งเตือนกดกันด้วยนะจะได้ชมคลิปใหม่ๆก่อนใครนะครับและสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครับบ๊ายบาย